I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของเราเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าจากหน้าสิวแบบนี้นะคะ จาก รูปต้นคลิปนะคะ ให้กลายเป็นหน้าใสนะคะ ก็ใสไม่จริงนะคะ ใสแบบปลอมๆนะคะทุกคน ก็เป็นตัวแบบ ปกติเนาะเบสิกเนาะที่ทุกคนต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะทาแบบ โบกหนาๆเลยนะคะ นี่นะคะ ซึ่งเราว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่า เหมือนเวลาเข้าตาก็ไม่แสบตานะคะ แล้วก็ เวลา แต่งหน้าค่ะ ก็จะไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบด้วยเนาะ เพราะว่าใต้บำรุงใต้ตาบางตัวก็เหมือนมีไว้เพื่อทาตอนกลางคืนอย่างเดียว เพราะว่าเวลาแต่งหน้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นคราบ แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ก็ใช้เป็นคินไดเอ็มนะคะ ก็ทาไปเลย คือตอนเนี้ยทุกใครเป็นสิวเหมือนกันแล้วรักษาด้วยคินไดเอ็มเหมือนกันบ้างคะ คือเหมือน ดื้อยาไปแล้วยังไงไม่รู้อะ ทาไปแล้วแบบไม่รู้สึกแสบอะไรเลยอะ แต่ก็ทาไปเนาะ ดีกว่าไม่ทา มันคินไดเอ็มมันจะแห้งเร็วอยู่แล้วเนาะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใช้สเปรย์เหมือนคล้ายๆทำเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ แต่ว่ามันคือน้ำตบนะ น้ำตบลูกเดือยนะคะ ตัวดัง เราก็จะฉีดไปแล้วก็ตบตบตบไปนะคะ เวลาเราเป็นสิวแล้วเราใช้อะ สิวอะมันทำให้สิวเรายุบลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบหายเลยภายในคืนเดียวนะ ก็ใช้ไป
You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember?
Can I take you there?
ซึ่งครีมที่เราใช้นะคะเป็นของทานะคะ ตัวนี้เลยเราใช้เป็นสีส้มนะคะ
My type, I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?
เกิดเหตุการณ์เรากดอัดแล้วมันไม่ยอมอัดให้ แล้วเราอ่ะทำใต้ตากับทาคอนซีลเลอร์ไปแล้ว เราก็จะทาเล็กน้อยรอบดวงตานะคะ ที่มันดำเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้คอนซีลเลอร์ของ In2it นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะทุกคนซึ่งผิวหน้านะคะ เราก็ใช้ BB ของ Piano นะคะ เป็นตัวทารองเป็นรองพื้นเนาะ ซึ่งเราก็ค่อยๆ tap ๆไปตามที่เราต้องการนะ แล้วก็ tap อย่าลืม tap ตรงตาพวกนี้ด้วยนะ ทั้งหมดเลยทั่วหน้าเลยนะคะ ก็ tap ๆไปเลยนะ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ผิวหน้าประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นามิที่เป็นคอนซีลเลอร์ตัวนี้ขายในเซเว่นนะคะ ดีมาก เราบอกเลย
Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Can I take you there?
Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so blind? I've been searching for this all my life.
แต่งแก้มกัน เราจะใช้ตัวนี้ เป็นของนามิอีกแล้ว ขายในเซเว่นนะคะ ทุกคนเบอร์6 เราใช้เบอร์6นะคะ เป็นไง ดูธรรมชาติไหมคะ อุ้ยดูแบบตื่นมาแล้วแก้มเป็นสีนี้เลยอะทุกคน เราก็แตะ
You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with Those eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
ค่ะทุกคนเรามาลงแป้งกันนะคะ แป้งที่เราใช้เป็นตัวโปรด ตัวเดิมตัวเดียวจบทุกอย่างที่แบบ เราจะไปแบบเที่ยวหรือว่าไปข้างนอกที่รู้ว่าต้องเป็นนานหรือว่าไปเจออะไรก็ตามอ่ะเราจะใช้ตัวนี้ แล้วปกติเราจะไม่พกไปเติมด้วยนะ คือทารอบเดียวจบ ก็คือยี่ห้อนี้ค่ะ แบรนด์มันเป็นกระจกอะแบรนด์
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
ดูค่ะทุกคนพอเราลงแป้งไปแล้วปุ๊บอะหน้าเรามันจะดูแบบ เฮ้ยคือ ดูแบบ ผิวดูเหมือนดีนะ ดูเหมือนดี แต่ ก็อาจจะ ตามนั้นนะคะทุกคนสภาพหน้าก็เป็นแบบนี้แหละ 4U2 นะคะ รุ่น Candy Palette นะคะ เป็นสีรุ่น Candy Palette ก็คือโทนชมพูนั่นเอง ดูดิ เราใช้จนเป็นหลุมแล้วอะ เราใช้สีนี้จนเป็นหลุมอะคือเป็นสีโปรดเรามาก แต่วันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งตากันแบบ สบายๆเบาๆชิวๆใช้นิ้วมือของเรานี่แหละค่ะ เราก็แตะไปตรง สีนี้ก่อนนะคะ สีที่เป็นหลุมของเรานี่แหละ สีที่เป็น shimmer ที่สุดอะ สีอะไรนะ สี C เหรอ ตรงนี้นะคะ Pink Lemonade Pink Lemonade เหรอ เขาเรียงตามยังไงอะ A B C D เขาเรียงจากไหนไปไหนอะ ไม่รู้ว่าเขาเรียงจากไหนไปไหนนะ หรือว่า Sweet Company ไม่รู้ว่าชื่อสีอะไรอะ เนี่ยสีเนี่ย เสร็จแล้วเราก็นำนิ้วนะคะ มาปาดลงไปเลย สีนี้นะคะ สีข้างล่างเนี้ย ออกแดงๆส้มๆอะ สีนี้นะคะ เราก็จิ้มไปเลย เราก็ไหวมาทาตรงหางตานะคะ แบบนี้นะคะ ดินสอเขียนคิ้วของ Shopee ค่ะ คือยี่ห้ออะไรก็จำไม่ได้แล้วว่าเราใช้จนมันแบบหลุดออกไปอย่างนี้แล้วอะ ถูกมากเราซื้อตอนลดราคา 9 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน มันถูกมาก เห็นแล้วมันต้องกดสั่งซื้ออะ ที่เราสั่งซื้อมา เราคิดว่ามันใช้ง่ายนะ เพราะว่า มันเป็นแบบหมุนอย่างนี้ คือเราไม่ต้องเหลาไงคะทุกคน ปกติอาจจะนี่นะคะสองสีก็จะมีสีเข้มกับสีอ่อน เราจะใช้สีเข้มก่อนนะคะ ก็คือเอาสีเข้มทาบริเวณหางคิ้ว เอ้ย หยิบผิด <laughs> เอ้ย ก่อนเนี่ยเราปัดเอาเศษแป้งเศษรองพื้นออกไปก่อนได้นะทุกคน ปัดออกไปเลยอย่างนี้ แล้วปุ๊บเราก็ทา ตรงประมาณเกือบถึงกลางคิ้วแต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ แล้วก็ไล่มาตรงหางคิ้ว คือคิ้วอันนี้ของเราไม่ได้กันนะคะ เรายังไม่ได้มีอารมณ์สุนทรีในการกันคิ้วเลยทุกคน แล้วเราก็ไม่เคยไปกันร้านด้วยนะ กันเองตลอดอะ โอเค ประมาณนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจ แล้วเราก็เอาสีอ่อนมาทาตรง ตั้งแต่เกือบถึงหัวคิ้วมาเลย แต่ยังไม่ถึงหัวคิ้วนะ ไม่ต้องถึงหัวคิ้วนะคะ แค่ประมาณนี้ก็พอ อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เรามาปัดขนคิ้ว ปัดกันเลยค่ะ ใช้แปรงปัดนะคะ ปัดล่างอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆลงมาอย่างนี้ ทุกคน รู้สึกว่าเขียนคิ้วหนาไปนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอก ใครอยากได้คิ้วบางกว่านี้ก็เขียนแบบบางก็ได้นะคะ ไม่ต้องเขียนหนาเราก็ได้ แต่เราหน้าผากถึกแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นอะมันก็ไม่ได้ดูแบบ หนาขนาดนั้น ก็คือใช้สีนี้ก่อน สีข้างล่างนี้นะ เบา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 นะคะ แต่นิดเดียวเท่านั้น แล้วก็เคาะ เคาะเคาะ ก็ปัดค่ะ ปัดตรงหน้าแก้มนะ ให้มันแบบละเลื่อละเลื่อนะคะ แล้วก็ไล่ไปข้างหลังอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วมันจะดูแบบเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ มีอะไรที่ไม่มีอะไร โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็มาเป็นแบบ glitter แบบ shimmer แบบ shimmer มาก แล้วก็ปัดตรงนี้ตรงโหนก เหมือนเป็นไฮไลท์ แต่เป็นไฮไลท์ที่กว้างมากนะ ก็คือทางหน้าแล้วนะตอนนี้ ดูทุกคนคือ มันแตกต่างกันมากเลยนะ ดูสิ โอ้ย สีมันละมุนมากเลยอะเราชอบสีนี้มาก เนี่ยรุ่นเนี้ย ที่มันถูกๆอะ เราใช้สี 12 นะ Love Pear Love Pear อะไร Love Pear สักอย่าง ออฟทา3นะคะ แตะไปข้างในปากนะ
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking
อย่างนี้นะคะ ยังไม่ต้องรีบเกลี่ยเลยทันทีก็ได้นะคะ รอสักแป๊บนึงสัก 5 วิก็ได้ประมาณ แล้วก็เน้นๆหน่อย น้อยเนาะ แล้วเราใช้ทิชชู่นะคะ ซับ 1 ซับนะคะ
Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?
ก็จะได้สีปาก
Back to when we
แบบอะไรประมาณนี้
was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?
มันก็จะแบบ จะชมพูก็ไม่ชมพู จะส้มก็ไม่ส้ม จะแดงก็ไม่แดง สีอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's So how could I be so blind? I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Can I take you there? Can I take you there?
Can I take you there? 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 Can I take you there?